สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ หมอปุญมาถึงที่ร้านจุ่มแซ่บหม้อดินนะครับ สาขาร่มเกล้านะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ สามารถเข้ามาพบกับหมอปุญและหมอฮิมได้นะครับในการเสริมดวงชะตานะครับ การสักลายมือเศรษฐีสักอักขระนะครับ สักยันต์นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการลงหน้าหน้าทองนะครับ วันนี้หมอปุญอยู่ที่นี่นะครับ จนถึงช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ก็คือช่วงบ่ายสามนั่นเองนะครับ และสำหรับใครนะครับที่เลื่อนเฟซมาเจอนะครับ คลิปนี้นะครับ ยังไม่เคยรู้จักกับหมอปุญนะครับ หมอปุญนะครับ สักลายมือมาแล้ว หก ปีนะครับ ตอนนี้เข้าปีที่ หก แล้วนะครับสำหรับใครยังไม่รู้จักนะครับ สามารถกดติดตามเพจนะครับ ศึกษาดูก่อนได้ว่าศาสตร์ ในเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ ของหมอปุญนะครับ มีความเป็นมาอย่างไงนะครับ วันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ การสักลายมือนะครับ เป็นการถอนของตัดกรรมถอนสิ่งไม่ดีคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตนะครับ ปรับการเงินการงาน ปรับจิตใจ ปรับณเมตตานะครับ คนไม่ดีนะครับ หรือคนที่ดีนะครับ เราจะรู้เราจะเห็นหลังจากสักไปแล้วนะครับ วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับ